ยใครก็ได้ช่วยแบบให้เขารวยๆสักทีได้ป้าเขาได้มาขออ่ะขี้เกียจแต่งตัวรอนานๆขนาดนี้แล้วอ่ะ
แล้วเราก็จัด
ผู้ชายมันเหลือน้อยมากแม่เราต้องทำอะไรบ้างเพื่อผู้ชายเปล่า
แล้วเลี้ยงวันเกิดก็คือเราพาไปเลี้ยงอาหารมื้อหรู
อ๋ออันนั้นไม่ใช่หนูค่ะคุณไม้จ่าย อ้าวเฮ้ยทำไมเราไม่จ่ายเนาะจริงๆเราต้องทำทุกอย่างเพื่อผู้ชายเนาะ ก็ก็เงินเงินเราก็คือเงินเราเงินเขาคือเงินเราอ่ะ เขาเป็นคนจิตใจดีมาก แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าความดีของเขาอ่ะมันจะทำให้เขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้คนนึงอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยอยากจะอวยพรเขาไม่ว่าแบบเหมือนเขาจะมีแบบมีความทุกข์หรือมีความสุขอะไรก็ตามแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เขาเป็นคนที่อยู่บนโลกใบนี้ได้แบบมีความสุขก็คือความดีอะไรเงี้ยค่ะก็ขอให้เขาแบบเหมือนยืนหยัดในความดีที่เขามีต่อตัวเองและต่อคนอื่นคือเขาเป็นคนแบบรักตัวเองก็รักแต่ว่ารักคนรอบข้างมากๆแบบดูแลคนรอบข้างดีมากๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นความความดีที่หาได้ยากบนโลกใบนี้อะไรเงี้ยเราเลยอยากให้เขาแบบเหมือนรักษาความดีตรงนี้เอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็รักเราด้วย
เขารักเราด้วยหรือเปล่าไม่รู้ไปถามเขาสิ
แต่เขาบอกว่าไม่ต้องรอถึงสี่